สวัสดีค่ะ วันนี้มนุษย์ป้านะคะก็ จะมาแนะนำครีมที่เหมาะกับผู้หญิงวัย 40 up นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าผู้หญิงวัย 40 up เนี่ยเป็นวัยที่ริ้วรอย จะมาเยือนบนใบหน้าแบบไม่เกรงอกเกรงใจกันเลยทีเดียว ครีมที่เคยใช้อยู่ตามท้องตลาดอะไรทั่วๆไปนี่ก็ เริ่มจะ ใช้การไม่ได้แล้วนะคะ ก็พยายามจะหาครีมที่แบบ เหมาะสมกับวัยของเรา ก็พยายามดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เห็นตัวเนี้ย SK-II PRN power radical new age นะคะ ตัวนี้ เขาบอกว่ามันดีนะ มีพิเทล่าว่างั้นนะคะ พิเทล่าคือ มีสารสกัดที่เกิดจากการหมัก เหล้าสาเกว่างั้นนะ ก็มีส่วนผสมทำให้ผิวของเรานี่ดูอ่อนเยาว์ ก็เลยสั่งซื้อมาใช้ ใช้ก็ประทับใจตั้งแต่แรกใช้เลยนะ เนื้อครีมเขา ละเอียดนุ่มเกลี่ยง่ายนะ ใช้นิดเดียวเกลี่ยได้ทั่วใบหน้าเลย แล้วก็ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อะนะ อันนี้ก็ใช้มา ได้กระปุกหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกดี ก็เลยอยากบอกต่อนะ ก็ไม่ซื้อกระปุกใหญ่ ซื้อกระปุกเล็กๆแบบเนี้ย เพราะจะได้ เหมาะกับเงินเดือนที่ เรา ไม่ต้องแบบเจียดเงินไปซื้อคราวละมากๆอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ใช้คู่กับตัวเนี้ย นี่นะคะ น้ำตบระดับตำนานเขาว่างั้น เขาเรียกเด็กๆเขาพากันเรียกว่าน้ำปลาเจี๊ยบว่างั้น เอาเป็นว่าตัวนี้ ก็เป็น essence นะ ใช้ก่อน ใช้ตัวนี้ล้างหน้าให้สะอาด เช็ดให้แห้ง เสร็จแล้วก็ใช้เนี่ย หยดลงฝ่ามือสักประมาณ 2-3 หยดนะ แล้วก็ค่อย ตบลงบนใบหน้าของเรา ตามด้วยตัวนี้ ใช้มาแล้ว 1 กระปุก นี่ก็หมดละ อันนี้ยังไม่หมดดีนะเนี่ย น้ำปลาเจี๊ยบเนี่ย อันนี้ก็คือประทับใจ ก็สั่งมาใช้อีก นะ รู้สึก รอยตีนกา รอย ร่องลึกบนใบหน้าอะไรเนี่ย มันลดลง ได้ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะ ก็ สามารถหาซื้อได้ ตามเคาน์เตอร์นะ จริงๆแล้วในอินเทอร์เน็ตก็มีนะ มีร้านให้เปรียบเทียบ ซื้อกันเยอะเหมือนกัน แต่ในร้านในอินเทอร์เน็ตก็จะมีบางเว็บไซต์ที่เป็นเว็บใหญ่ คนเข้าเยอะ โอ้โห โปรโมทว่าลดกัน 40-50% 60% อย่างเงี้ย จริงๆแล้ว คือ ยังแพงกว่าที่เคาน์เตอร์ หรือยังแพงกว่าเว็บอื่น เพราะนั้นก็ลอง เลือกหาดู เอาที่แบบ เป็นของแท้แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ก็แนะนำมา ค่ะ ก็คราวหน้าเดี๋ยวจะมาแนะนำตัวอื่นอีก โอเคนะ